อืม
แม่ทำอะไร
อืมแล้วไม่ชิมอันนี้ เดี๋ยวเราเก็บ วันนี้เรามีอุปกรณ์ก็คือ น้ำจิ้มแซ่บนัวอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุกกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะที่เรานั่งอยู่ก็คือในสวนหลังบ้านนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะคะที่เราจะมาทำงานในสวนก็คือการรดน้ำผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในสวนพร้อมกับเสียงนกร้องนะคะ บรรยากาศยามเย็นชนบทเยอรมันนะคะ เมืองที่เราอยู่ก็คือเมืองพลังสตัดนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ <laughs> จะพามาอัปเดตผลไม้ในสวนของเรานะคะ หนึ่งอย่างก็คือ อันนี้นะคะ บ้านเราเรียกว่ามันคล้ายๆลูกตะขบนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเม็ดสีแดงนะคะ ตะขบฝรั่งค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าตะขบฝรั่งนะคะ ซึ่งก็มีรสชาติที่เปรี้ยวๆนะ เราต้องกินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้ม น้ำพริกเกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็มีน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ แล้วก็อร่อยๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต แล้วก็จะพามาชิม เอ่อ ลูก มะ อ่า อะไรนะ อืม ตะขบ ตะขบฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาพามาชิมในสวนหลังบ้านของเรานะนี่ ซึ่งปีนี้ค่ะ ปีนี้ ปีนี้มีความรู้สึกว่า ปีนี้ลูกเขาจะดกกว่าปีที่แล้วนะ อันนี้เราก็ซื้อมาปลูกเองนะคะ ได้ ตอนนี้เขาก็มีอายุได้ประมาณ อันนี้ก็เป็นปีที่ ที่สามนะคะ ถ้าจำไม่ผิดไม่ สองหรือสามนะ ซึ่งเขาก็จะมีลูก ลูกแบบว่าเยอะกว่าเดิมนะคะ ในทุกๆปีนะคะ ปีที่แล้วก็มีลูกมาอยู่ประมาณสามเม็ด สี่เม็ดนะคะ ปีนี้เขาก็รู้สึกว่าจะดกนะ เราซื้อมาปลูกสองต้นนะเนี่ย เราก็จะมี ตรงนู้นนะคะ ก็รู้สึกว่าจะดกนะคะเนี่ย ตรงนู้นแล้วก็ ต้นตรงนี้นะคะ ที่เรา นั่งอยู่ตรงนี้วันนี้เราจะพามา ชิมสดๆ แล้วก็อัปเดตพืชผักสวนครัวในสวนของเราวันนี้เราก็จะเป็นคิวของ ตะขบฝรั่งนะคะประเทศเยอรมันเขาก็จะเรียกว่า Johannisbeeren Rot ก็คือเป็นลูกสีแดงแบบนี้นะคะ เราจะให้พูดภาษาฝรั่งนะคะ ภาษาเยอรมันนะคะ เราก็ ก็แล้วแต่เราเราอยากพูดก็พูดไม่อยากพูดเราก็ไม่ต้องพูดวันนี้เดี๋ยวเรา มาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บ วันนี้เรามีอุปกรณ์ก็คือ น้ำจิ้มแซ่บนัวอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะเราก็จะ มาอัปเดตทีละอย่างนะคะ วันนี้เราก็เอา โยฮันเนสแบเรน สีแดงก่อนนะคะ ก็คือตะขบ ตะขบเอ่อ ตะขบฝรั่งนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติของ น้ำจิ้มเราก่อนนะคะ อืม แล้วมันต้องเจออันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา ลองจิ้มแบบนี้ก่อนก่อนที่เราจะเอามันลงไปทั้งหมดนะ อืม บอกเลยคุณ สำหรับคนท้อง แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ในนี้เลยนะคะ จี๊ดจ๊าดมาก อันนี้ก็เป็นการ กินสดๆบนต้นเลยนะคะ ไม่ต้องไปไกลนะคะ จิ้มเข้าไปอย่างนี้นะ อร่อย แซ่บ เปรี้ยว กินกับบรรยากาศธรรมชาติวิวชนบทในสวนนะคะคุณ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรา ใส่เยอะๆ อืม
แม่ทำอะไร
อืมแล้วแม่ชิมอันนี้นะคะโยฮันเนสแบร์เรน ชิมไหม
อันนี้หวานไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวาน ลูกชายไม่กล้าชิม ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ในช่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดต เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ มีความสุขนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เรามีอะไรมาอัปเดตอีกนะคะ ไว้ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีคนมาช่วยเก็บค่ะ มีคนมาช่วยเก็บ โอ้แม่เอาลูกใหญ่ๆได้ไหมคะ จะไป
แม่มันจะสบายแค่นี้ค่ะ